คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายโปรดใช้วิจารณาเอ้ยวิจารยาญาณ ลิ้นพัน เอาใหม่ คลิปนี้มีคำหยาบคายโปรดใช้วิจารณญาณการในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งเอเลียนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะกลายเป็นโจรบุกบ้านเขานะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งเขา ปลอมตัวกลายเป็นโจรมาบุกบ้านเขานะครับ ไปดูกันเลยครับ อืม ลากมันมา อย่าให้มันตื่น ลากดีๆแหละ ค่อยๆลง อืม ค่อยๆลง อย่า เออ ไปไว้ถึงเช้าแล้วกัน เฮ้ย มึงจะทำอะไรกูไอ้สัส เฮ้ย มึงคือใครฮะ เฮ้ย มึงคือใครฮะ มึง มึงเอาเงินมึงมา มึงโดนล็อกแล้ว เฮ้ย อย่าฆ่าผมเลย นี่คือปืน ถ้ามึงไม่เอาเงินมา จะจี้หัวมึง เฮ้ย อย่าทำอะไรฉันเลย กลัวแล้ว ตรงนี้แหละ รอ <laughs> นี่มันคือปืนเหรอวะ มันแค่เทียนธรรมดา มันคืออะไรวะเพื่อน มันคืออะไรอะ ปืนปืนเนี่ย <laughs> เฮ้ย ตอนนี้ฝนตก เราแกล้งเอเลี่ยนอยู่ เราจะเอาเอเลี่ยนมา มึงจะทำอะไรกับกู กูไม่มีเงินให้ ไอ้สัตว์ กูจะแจ้งตำรวจถ้ามึงจับกู ไอ้เหี้ย ไอ้ห่า มึงจะบอกกูหรือไม่ ฮะ กูจะยิงมึง ไม่บอก <laughs> นายว่าไง เอเลี่ยนเป็นไง <laughs> ผมแกล้งเอเลี่ยนอยู่ แต่เอเลี่ยนอยู่ที่ทะเลสาบ เราจะไปดูเขากัน ตอนนี้เอเลี่ยนเขาอยู่ที่ทะเลสาบ แล้วเขานอนหลับปุ้ยอยู่เลย ผมจะโยนเขาลงน้ำ พร้อมไหมเพื่อน พร้อม ไปเลย นี่คือปืน เฮ้ย นาย นาย ลุกลุก ตื่นตื่น อะไรฮะไอ้สัส เฮ้ย มึงจะแกล้งกูไงฮะ มึงต้องการอะไร อืม ถ้ามึงไม่บอกกูจะโยนมึงลงน้ำให้จระเข้แดก อืม ตกลงไป อืม แค่นี้แหละ เอาปืนมา เอาปืนมา ถ้านายไม่กระโดด ฉันจะยิงหัวนาย พอไหม เร็วเร็วเร็ว สาม สอง หนึ่ง ไป เออ พูดเลยสาม สอง หนึ่ง ไปกระโดด ตุ๊บ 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 <laughs> เราแกล้งเอเลี่ยนได้สำเร็จแล้ว เอเลี่ยนนายเป็นไงบ้าง แบก <laughs> ดูฉันเก่งนาย อืมงอนเลย ไอ้เบค ไม่ต้องมาทำกูนะ อย่าเออจะตายจะจมน้ำตายเหรอน่ากลัวก็แทกน้ำเจ็บมากเลยนะเว้ย อืม มึงจำไว้ให้ดีไอ้เบคกูจะเอา คืนมึง กูจะ เออฆ่ามึงให้ตายมึงมึงกูจะเอาคืนมึงให้ได้ไอ้สัส คอยดูไอ้เบค และกงนี่ด้วย เบค ฉันจะจำ